ไปต่อกันที่เรื่องของการติดตามตัวเสี่ยแป้งมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ
คือเรื่องนี้นะครับในการเข้าไปปิดล้อมบริเวณเทือกเขาบรรทัดนะครับเพื่อที่จะไล่ล่า "แป้ง นาโหนด" ซึ่งเป็นนักโทษหนีคุกนะครับรวมๆมา 12 วันแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 13 เองก็ยังไม่พบตัวนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ยังคงสับเปลี่ยนหมุนเวียนการออกไปติดตามตามแผนการที่วางไว้นะครับตอนนี้ปัญหาอุปสรรคใหญ่นะครับอย่างที่เราทราบนะตอนนี้ลักษณะอากาศในพื้นที่ภาคใต้จะเป็นช่วงหน้าฝนเป็นช่วงฤดูมรสุมนะครับเพราะฉะนั้นฝนก็จะตกนะน้ำป่าก็จะมีเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อด้วยนะครับก็ต้องยอมรับนะว่าการเข้าไปทำงานในพื้นที่ป่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ที่อาจจะไม่คุ้นเคยเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกหวาดกลัวนะครับหรือมีเรื่องลี้ลับเข้ามาในเกี่ยวข้องด้วยนะครับทำให้เจ้าหน้าที่บางนายต้องมีที่พึ่งทางใจนะครับเป็นลักษณะของการห้อยพระเครื่องและก็เครื่องรางของขลังเพื่อความอบอุ่นทางใจนะครับจะได้เรียกว่าทำงานได้อย่างกล้าหาญนั่นเองนะครับ
ค่ะ
โดยการไล่ล่าตัวนะครับนายชวลิตทองด้วงนะครับหรือว่า "แป้ง นาโหนด" บนเขาบรรทัดทางด้านจังหวัดตรังนะครับทางตำรวจชุดสวัสดิ์ศรีตรังและตำรวจภูธรภาค 8 ภาค 9 ยังคงสับเปลี่ยนหมุนเวียนกำลังกันเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ที่ชุมชนบ้านตระอำเภอปะเหลียนรอบนี้นะครับก็จากการเข้าไปพูดคุยสอบถามนะครับนี่นะพบว่าก็มีหลายท่านนะตำรวจหลายนายเนี่ยห้อยพระเครื่องพกเครื่องรางของขลังนะอย่างเช่นเขี้ยวหมูป่าติดตัวไปด้วยนะครับเมื่อต้องรู้ว่าต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ในป่าไปนอนในขนำร้างนะครับซึ่งเป็นขนำที่เพื่อนตำรวจเนี่ยเขาก็มีการเล่าต่อกันมานะครับบอกว่าถูกผีอำยกชุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะโดยห้อยพระเครื่องขึ้นไปที่ขนำดังกล่าวก็ไม่ถูกพบว่ามีผีอำนะครับทำให้ก็มีความอุ่นใจจะได้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นนะครับ ส่วนเส้นทางในการเข้าชุมชนบ้านตระก็ยังเต็มไปด้วยอุปสรรคนะเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับและรถจักรยานยนต์ที่สภาพไม่พร้อมทำให้ต้องซ่อมรายวันนะครับวันละ 2-5 คันบางวันยังเจอปัญหาน้ำป่าไหลหลากแบบนี้ด้วยนี่ลักษณะที่เดินผ่านลำธารนะครับแล้วก็ที่สำคัญพอมันชื้นๆแบบนี้ฝูงทากก็ลงมาด้วยนะครับทำให้ไม่สามารถใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคได้นะเรื่องทากก็ต้องระมัดระวังสัตว์อันตรายก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ขณะที่ปฏิบัติการไล่ล่าในฝั่งด้านจังหวัดพัทลุงนะคะมีรายงานว่าบ่ายวันนี้ค่ะตำรวจระดับสั่งการและตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงก็จะประชุมกันที่ศูนย์ปฏิบัติการไล่ล่าที่บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดเพื่อประเมินสถานการณ์หลังยังไม่พบตัวแป้งเนี่ยนะคะอีกทั้งการปฏิบัติภารกิจก็ยังส่งผลต่อวิถีชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่เพราะอะไรชาวบ้านบางส่วนเขาไม่สามารถเข้าไปประกอบอาชีพบริเวณเชิงเขาแล้วก็ภายในอ่างเก็บน้ำได้อีกทั้งเสียงจากเฮลิคอปเตอร์ซึ่งมันก็ดังเนี่ยนะคะมันก็ไปกระทบต่อบรรดาสัตว์ป่าด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการปรับแผนกันใหม่ค่ะว่าจะไปต่อหรือจะหยุดการปฏิบัติหน้าที่ไว้เพียงแค่นี้หรือจะเป็นการคงกำลังเอาไว้ณจุดเฝ้าระวังสำคัญคืออาจจะมีการปรับลดกำลังเจ้าหน้าที่ลงเช่น อาจจะคงไว้เฉพาะกำลังตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงและชุดปฏิบัติการพิเศษแดนไทย 54 กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 คืออาจจะคงชุดนี้เอาไว้บางส่วนค่ะ
ก็ต้องรอดูสถานการณ์และปรับตามความเหมาะสมนะครับขณะเดียวกันทางคณะกรรมาธิการยุติธรรมและกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชโรงพยาบาลนครศรีธรรมราชเพื่อไปติดตามสอบถามข้อเท็จจริงกรณี "แป้ง นาโหนด"หลบหนีระหว่างออกมาจากการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชรวมทั้งนะครับจะมีการถอดบทเรียนเสนอผู้บริหารเพื่ออุดช่องว่างในทุกภาคส่วนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมาอีกครับ
ประเด็นสำคัญที่เรามาวันนี้ก็คือแสวงหาข้อเท็จจริงว่า มันมีข้อบกพร่องจากส่วนไหนของกระบวนการควบคุมตัวนักโทษนะครับ ตั้งแต่เรือนจำพัทลุงนะครับ แล้วก็มาย้ายมาที่เรือนจำนครศรีธรรมราช แล้วก็สุดท้ายมารักษาตัวที่โรงพยาบาล3ช่วงนี้นี่นะครับ เรามาฟังข้อเท็จจริงซักถามในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องว่ามีกระบวนการที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ จนเป็นที่มาที่สุดท้ายที่โรงพยาบาลมหาราชนักโทษถึงได้หลบหนีข้อเท็จจริงทั้งหมดตรงนี้ที่เราฟังก็คือเราจะไปสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปทำเป็นข้อเสนอแนะเสนอกับฝ่ายบริหารว่าเท่าที่ดูทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงฟังข้อสรุป ดูเสมือนว่าระเบียบดีอยู่แล้วอยู่ที่คนปฏิบัติงานที่บกพร่องนะครับ
นอกจากนี้นะครับทางคณะกรรมาธิการการยุติธรรมก็ได้เดินทางต่อไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชด้วยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปประชุมรับฟังความคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะจากทางโรงพยาบาลเกี่ยวข้องกับการรับตัวนักโทษเข้ามาทำการรักษาที่โรงพยาบาลครับ